รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ตลอดถึงพี่น้องที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ ช่อง วาย เอส นกเขาใหญ่นะครับ ผมบังยาซีนนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ห้ากันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องครับ ผมก็มีเรื่องดีใจอีกนะครับระลอกหนึ่งนะครับกับเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ นกของผมนะครับ เจ้ามดง่ามนะครับกับแม่ มาเลเซียนะครับแม่สายพันธุ์มาเลนะครับ วันนี้ ฟักออกมาแล้วนะครับ ผมเห็น ออกมาหนึ่งไข่แล้วนะครับพี่น้องครับออกมาหนึ่งตัวนะครับ เริ่มฟักตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับพี่น้องครับ ยี่สิบสองไข่ใบแรกนะครับยี่สิบสาม ไข่ใบที่สองแล้วเขาก็ฟักยาวมานะครับ ก็ พอถึงวันที่ห้านะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับพี่น้องครับ วันที่ห้ากันยายนนะครับก็ประมาณสิบสี่ สิบสี่วันนะครับพี่น้องครับ ก็ออกมาเป็นตัวนะครับพี่น้องครับออกมาเป็นตัวมดง่ามน้อยออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าออกครบทั้งสองตัวแล้วยังนะครับดูพ่อก็ห่วงมากนะครับพี่น้องครับพ่อก็ไปนั่งบังนะครับ อยู่ข้างบนนะครับแม่นอนอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จนะครับในการเพาะพันธุ์เจ้ามดง่ามนะครับ เฮีย เจ้ามดง่ามเป็นนกต่อสายพะเนียดของผมนะครับเขาเป็นเหมือนกับเจ้าของช่องนี้เลยนะครับเป็นนก ต่อที่ผม ทำช่องไว้นกเขาใหญ่มาการต่อนกนะครับกับเจ้ามดง่ามมานะครับ แล้วก็เป็นนกที่ เป็นนกต่อที่ ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับนกต่อพะเนียดนะครับ ทั้งหมานแล้วก็ ขยันนะครับขยันคือเขาขันได้ทั้งวันนะครับผม เรื่องเฉลยไม่ไม่ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับ แค่เขาขึ้นเสาไฟขึ้นสายไฟนะครับคือว่า ขึ้นเสาแล้วเขาขันทั้งวันนะครับ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะครับพี่น้องครับต้องขออภัยด้วยนะครับนั่นนะครับ จะซูมให้ดูลูกเขานะครับ เขาแอบนะครับผมพอ นั่นนะครับ อยู่ที่หน้าอกแม่เขานะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แม่เขานอนอยู่ข้างล่างนะครับ เจ้ามดงามอยู่ข้างบนนะครับทำตัวใหญ่มากเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นแม่นกนะครับ เมื่อกี้เจ้ามดงาม อ่า ปกติเจ้ามดงามจะตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ พี่น้องครับ ดูแล้วตาลายนะครับ นะครับ ผมเห็น แม่เขากำลังป้อนนะครับ ยุกยิกยุกยิกเมื่อกี้ผมก็เลยปีนมาดูนะครับ ผมแขวนไว้นะครับ ผมผสมง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ ในกรงพัดลมเนี่ยครับ แต่พัดลมตัวใหญ่นะครับ พัดลมตัวใหญ่หน่อยนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ แล้วก็มี เม็ดหญ้านะครับ แล้วก็มีอาหารนะครับ อาหารด้วยนะครับ อาหารแล้วก็ทรายทะเลแล้วก็ เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ นะครับ เปลือกไข่ผมจะใส่ให้เขาจิกกินเองนะครับ พี่น้องครับ นะครับ อ่า แล้วก็กระดองปลาหมึกนะครับ พี่น้องครับ ที่ผมทำเหมือนทำให้เจ้ามดแดงนะครับ ก็ตำตำตำใส่เข้าไปในทรายด้วยนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ พวกขี้ไส้เดือนนะครับ ผมก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ ในการผสมพันธุ์ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาให้กินอะไรบ้างนะครับ ผมก็ให้กินปกตินะครับ อ่า ก็อาหารลูกไก่นะครับ อาหารลูกไก่ ได้แม่ก็ป้อนสักสองสามวันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาป้อนเองนะครับ พี่น้องครับ จะลองลูกป้อนดูบ้างนะครับ ผม นะครับ เช้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมให้ดู มดงามน้อยนะครับ พี่น้องครับ ผมอยากจะดูนะครับ ว่าเขาออกทั้งสองตัวหรือยังนะครับ แต่ไม่อยากรบกวนเขานะครับ เพื่อเดี๋ยวเขาจะคาบลูกจิกลูกออกนะครับ พี่น้องครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ พี่น้องครับ นั่นนะครับ พี่น้องครับ อยู่ใต้ท้องแม่เขานะครับ นะครับ นอนโผล่หัวขาวอยู่นะครับ ไม่รู้หัวหรือตูดนะครับ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องมาดู เจ้ามดงามน้อยนะครับ ลูกของเจ้ามดงามนะครับ ผมได้หลานแล้วนะครับ พี่น้องครับ รอนะครับ รออีกสองสามวันนะครับ อีกสามวันเดี๋ยวผมค่อยเอามาออกมาป้อนเองนะครับ เขาจะได้มีลูก ครอกต่อไปอีกนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ผมเชื่อมั่นในสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ของเจ้ามดง่ามเจ้ามดง่ามเป็นนกป่าร้อยนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า หัวใจของเขานะครับ หัวใจของเขา เป็นนักสู้นะครับ แล้วก็เป็นนกต่อที่ไม่เคยยอมนะครับ ถ้า ถ้านกป่าเข้ามาแล้วก็มดง่ามไม่เคยยอมนะครับ พี่น้องดึงจนถึงเพนียดเลยนะครับ พี่น้องครับ พี่น้อง ที่ ได้เห็นนะครับ พี่น้องที่ได้เห็น ผมต่อนกกับเจ้ามดง่าม พี่น้องก็หลายท่านก็น่าจะรู้จักนะครับเจ้ามดง่ามนะครับ แล้วก็ตัวเมียนี่ผมเชื่อมั่นในสายพันธุ์นะครับ เพราะ ญาติญาติผู้พี่ผมนะครับเขา เขาอยู่อำเภอสะเดานะครับ แล้วเขาก็ ทำสายออกมานะครับ เป็นสายของเขาเองนะครับ แล้วก็ ส่วนมากจะอยู่ในแถวอำเภอสะเดานะครับพี่น้องครับ อยู่ในแถวแถวบ้านนะครับ เขาไม่ได้จัดจัดส่งออกนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะปล่อยหมดเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะปล่อยเอาเอาขึ้นไปปล่อยในสวนนะครับ เอาขึ้นไปปล่อยในเอาไปขึ้นไปปล่อยในสวนยางนะครับ นกแถวนั้นนะครับ นกป่าที่ผมเคยทำให้ดูนกบ้านผมนะครับ มันก็เลยมีสายพันธุ์นะครับ มีสายพันธุ์เป็นนกป่าที่ ใครๆก็ต้องการนะครับ แถวนั้นนะครับ ต่อได้มาก็เป็นนกต่อนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า มันมีสายพันธุ์แบบนี้นะครับ สายพันธุ์ที่ หลายคนนะครับ หลายคนปล่อย รวมทั้งพี่ พี่ผมด้วยนะครับ ก็ปล่อย ปล่อยตัวเมียนะครับ ตัวเมียเขาจะไม่ขายนะครับ พี่น้องครับ เขาไม่ขายเลยนะครับ ถ้าขายออกก็เป็นตัวผู้นะครับ หรือไม่ก็ ถ้าได้ไปก็บางทีอาจจะผิดพลาด เช็คผิดพลาดว่าตัวนี้เป็นตัวเมียตัวผู้นะครับ นี่นะครับ นกเขาในสายสัมพันธ์สำคัญอยู่ที่ตัวเมียนะครับ พี่น้องครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ ก็ พาพี่น้องมาดูมดง่ามน้อยนะครับ พี่น้องมาร่วมแสดงความดีใจกับผมนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมได้ลูกเขาออกมานะครับ พี่น้องครับ ก็มาตามดูต่อไปนั่นนะครับก็ดิ้นอยู่ข้างล่างนะครับ ไอ้หญ้าหลังดุกดิกนั่นนะครับโผล่ออกมาแล้วนะครับโผล่ออกมาแล้วอยากออกกล้องนะครับ นี่นะครับ นั่นนะครับ ดิ้นดิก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 นั่นนะครับนั่นนะครับ มดง่ามหวงจังเลยนะครับ พี่น้องครับ ผม กล้องไม่โฟกัสนะครับ พี่น้องครับ อยากพี่น้องได้เห็นนะครับ นั่นนั่นนั่นเขาดิ้นเดินเข้าไปในท้องแม่ก็แล้วนะครับใต้ท้องแม่แล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะเป็นสองตัวหรือว่าหนึ่งตัวแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนกเขานะครับ พี่น้องครับ ตามที่ผม ได้ เรียนรู้มาจากอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ท่านนั้นนะครับ เอามา ประยุกต์แล้วก็ สิ่งไหนที่ดีนะครับสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่ดีผมก็เอามาบอกกล่าวมาเล่าขาน กับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผม เรื่องราวการต่อเรื่องราวการ เลี้ยงนะครับยาหรือว่าอะไรที่ พี่น้องเห็นว่า มีประโยชน์หรือว่านำไปใช้ได้นะครับก็ลองดูนะครับพี่น้องครับผม ส่วนมากผมจะวิเคราะห์แล้วก็ทดลองกับนกของตัวเองนะครับถ้าดีนะครับถ้า ยังไงผมก็บอกต่อนะครับเพราะว่า เราก็อยากให้พี่น้องนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่มีหัวใจคล้ายๆกันนะครับผมว่ามีความคิดความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับคนที่เลี้ยงนกเขาใหญ่รักนกเขาใหญ่นะครับ ก็อยากให้นกเราดีนะครับนกเราแข็งแรงนะครับเลี้ยงแล้วก็เป็นนกต่อที่ดีที่เก่งนะครับ ก็มีประสบการณ์มาแชร์กันนะครับผมนกค่ายไหนดีนกค่ายไหนดีนะครับ อ่าก็บอกต่อกันไปนะครับคลื่นค่ายไหนดีนะครับก็บอกต่อกันไปนะครับผม หรือว่ากรงนกไหนสวยนะครับก็พยายามช่วยกันแชร์นะครับอ่าให้ได้มีรายได้กันนะครับพี่น้องครับในวงการนกเขาใหญ่นะครับ อ่า อย่าได้อิจฉากันนะครับพี่น้องครับอย่าได้อิจฉากันนะครับพี่น้องครับ คือเราหัวใจเดียวกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็ แบ่งปันนะครับแบ่งปัน เพราะว่า สังคมนกเขาใหญ่นี่มัน หายากนะครับหายากหายากคนที่ว่า จริงใจด้วยกันจริงใจต่อกันนะครับแล้วก็ บอกเล่าเรื่องราวที่ ทำให้นกเราเก่งนี่คือส่วนมากนะครับสมัยก่อนเขาจะไม่บอกกันนะครับอาจารย์ของแต่ละท่านแต่ละค่ายนะครับคนละสูตรนะครับ ก็ เขาเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันใช่ไหมครับพี่น้องครับสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นการแข่งขันนี่เขา เขาจะ สงวนนะครับเราจะหวงสูตรของแต่ละค่ายนะครับผม แต่เรามาคนรุ่นใหม่นะครับเราเราเราทำเพื่อกีฬาเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะครับพี่น้องครับ ก็มีอะไรที่ดีที่ เห็นว่าดีก็บอกต่อกันนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับขอให้สุขภาพดี มี กิจการที่ก้าวหน้านะครับ แล้วก็ ไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ